พระดล ฟีเวอร์ ปั๊บโปเตโต้ รับติดใจการแสดงขอบคุณทุกแรงเชียร์ได้ไอเดียอัลบั้มใหม่ต่อเลย นาทีนี้มีแต่คนเรียก พระดล กันหมดเพราะกระแสตั้งแต่ภาพ character แรกของ ปั๊บโปเตโต้ จากซีรีส์เรื่อง สาธุ ปล่อยออกมาชวนให้ทุกคนลืมภาพนักร้อง ไปหมดสิ้นแถมแต่ละคนยังพยายามเอาเพลงมาแปลงเป็นบทสวดกันเต็ม feed จนซีรีส์ออกอากาศกระแสของพระดลก็ยังฮอตไม่เลิก เรียกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ถึงขั้นติดใจการแสดงและจากการตั้งใจศึกษานิสัยใจคอของพระดลอย่างลึกซึ้ง อาจจะส่งผลถึงคอนเซปต์อัลบั้มใหม่ของโปเตโต้เลยก็เป็นได้ ปั๊บเล่าว่า ผมว่าอาชีพนักแสดงเป็นอาชีพที่น่าสนใจครับ ตั้งแต่ได้แสดงในหนังขอบคุณที่รักกันหรือซีรีส์ทิ้งไว้กลางทางก็คิดว่าน่าสนุกดีพอ พี่แจ็ควัฒนพงศ์ผู้กำกับมาชวนด้วยเวลาที่ลงตัวและบอกว่ารับบทเป็นพระก็อยากเล่นแล้วครับ ตอนนั้นไม่ได้คาดหวังอะไรเลยแค่ดีใจที่ได้ทำในสิ่งที่แปลกใหม่ก็ตั้งใจเต็มที่ศึกษาเพื่อให้เป็นพระดลที่สุด ผมจะสะใจมากเวลาผู้กำกับบอกว่าผ่าน แค่นั้นก็พึงพอใจแล้วครับ แต่พอภาพแรกที่เป็นรูปพระปล่อยออกมาคนแซวคนหยอกเอาภาพไปเล่นต่อเอา เพลงมาเชื่อมโยงขอบคุณที่ให้ความสนใจและสนุกไปกับสิ่งที่ผมทำแถมได้ย้อนกลับไปฟังเพลงเก่าๆด้วยน่ารักมากเลยครับ และพอซีรีส์ on air ก็ได้รับความสนใจในลำดับต้นๆอีกผมว่าทุกคนในทีมน่าจะดีใจที่ได้รับการตอบรับที่ดีตอนนี้เวลาไปร้องเพลงก็มีคนแซวเรียกพระดลบ้างบอกให้เทศบ้างครับ หัวเราะ ก็ต้องขอบคุณพี่แจ็ค ทีมผู้สร้าง ทีม Netflix ทีมงานทุกคนทุกฝ่าย นักแสดงมืออาชีพดีใจที่ได้ร่วมงานกับทุกคนครับ เปิดประสบการณ์มากๆติดตามดู สาธุ ได้ที่ Netflix นะครับ ภูมิใจครับ ติดใจด้วยตอบแบบไม่อ้อมแอมเลยสนุกนะ เวลาได้บทมาแล้วได้ศึกษาและได้เป็นคนอื่น ถ้าจังหวะได้โอกาสดีอาจจะลองดูอีกครับ ซึ่งการได้รับบทพระดลก็ได้แรงบันดาลใจในการทำเพลงนะ อัลบั้มใหม่ผมมองว่าน่าจะพูดถึงเรื่องการรู้จักตัวเองพูดเรื่องความเป็นจริงมากขึ้น ตอนนี้ก็เริ่มแล้วได้ฟังกันเร็วๆนี้